สวัสดีค่ะเพื่อนๆและกัลยาณมิตรที่ดีช่องกดชานะคะ วันนี้กดชามีธรรมะดีๆนะคะ มานำเสนอเพื่อนๆนะคะ ได้รับฟังนะคะ เป็นธรรมะของท่านอาจารย์สมภพนะคะ การเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นนะคะ ยากมาก แต่การเกิดเป็นพระพุทธเจ้ายากที่สุดนะคะ เป็นพระธรรมเทศนาอีกบทหนึ่งนะคะ พวกเราทุกคนนะคะ เป็นบุคคลที่โชคดีอย่างมหาศาล เพราะการที่ได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นแสนยาก พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า กิจโฉมนุสสปฏิลาโภ การเกิดเป็นมนุษย์นั้นยากเป็นอย่างยิ่ง อาจารย์ท่านเปรียบเอาไว้นะคะว่า เหมือนกับการเอาเต่าตาบอดตัวหนึ่งโยนไปในทะเลที่เต็มไปด้วยคลื่นลม แล้วก็มีแอกเล็กๆ ขนาดพอที่จะสวมหัวเต่าได้ ทิ้งเอาไว้ในทะเลนั้นด้วย ประมาณ 100 ปี เต่าตัวนั้นลอยขึ้นมาครั้งหนึ่ง 100 ปี ลอยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าบังเอิญนะคะ หัวเต่าสวมแอกเมื่อใดก็คือบุคคลหนึ่งที่มีโอกาสจะได้เกิดมานะคะ อันนี้เป็นคำเปรียบเทียบเปรียบเปรยนะคะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่ว่ายากเย็นแสนเข็ญทั้งหมดนี้ พวกเราทั้งหลายสามารถผ่านพ้นมาได้ เกิดมายากเราก็เกิดมาแล้ว รักษาชีวิตให้รอดได้ยากเราก็รอดมาแล้ว การฟังธรรมหายากได้ยาก เราทุกคนก็ได้ฟังและปฏิบัติตามอีกด้วย การเกิดของพระพุทธเจ้าที่ว่ายากเราก็เกิดทัน พระพุทธศาสนาของพระองค์ท่านจึงถือว่าพวกเราทั้งหมดเป็นบุคคลที่โชคดีอย่างยิ่ง คนในประเทศไทย 63 ล้านคนเศษ มีบุคคลที่เข้าวัดเข้าวา และปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังสักเท่าไหร่ แค่เศษ 3 ล้านคนมีถึงไหม เชื่อว่าไม่ถึงอย่างแน่นอน ที่เหลืออย่างดีก็แค่ใส่บาตรวันเกิดตัวเองปีละครั้ง นอกจากนี้ถ้าเอาพวกเราไปเปรียบกับประชาชนโลกอีก 5,000 กว่าล้านคน พวกเราจะเป็นพวกที่แปลกแยกจากสังคมจริงๆ เป็นพวกที่เขาไม่คบแล้วจึงได้มารวมกันตรงนี้ อันนี้เป็นธรรมโอวาทนะคะของท่านพระอาจารย์นะคะ วันนี้กดชาเชิญเพื่อนๆ พี่ๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่รับชมช่องกดชาได้ดีเสมอมานะคะ ฟังคลิปดีๆ จากพระอาจารย์สมภพกันเลยค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ฐานะอันประเสริฐที่สุดในวัฏสงสารนี้คือการได้เกิดเป็นมนุษย์นี่ ในหมู่มนุษย์นี่ แต่ยังเหล่าสัตว์ที่ได้เป็นมนุษย์แล้วนี่มีทางที่จะค้นพบหนทางแห่งความบริสุทธิ์แห่งชีวิตออกนอกวัฏสงสารได้ พระพุทธเจ้าทุกองค์จึงต้องมาเกิดในโลกนี้ คันซั้นเพิ่นก็ตรัสรู้อยู่สวรรค์พุ้นติ ในจวมานสูตร อิติวุตตกะ ขุททกนิกาย เวลาเทวดาจะตายแต่ละองค์ยอมือท่วมหัวมาให้พรกัน ขอให้ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์นะ ขอให้พบลาภอันประเสริฐคือพระรัตนตรัย ขอให้ท่านได้ตั้งอยู่ลาภอันนานๆ คือเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ประพฤติพรหมจรรย์ในพระพุทธเจ้า แล้วมาเกิดใหม่พบกัน ความปรารถนาของเหล่าเทวดาต้องการมาเกิดเป็นมนุษย์ แต่ส่วนมากตกนรก บางทีได้เกิดเป็นมนุษย์ร่ำรวยเจริญ แต่ไม่พบพระรัตนตรัย ไปสู่สุคติแต่ไม่พบลาภอันประเสริฐ สัตว์ในนรก ร้องแรกแหกกระเชออ้าปากขึ้นได้แต่ละคำร้องปรารถนาอยากจะเกิดเป็นมนุษย์ ไม่มีสัตว์ในนรกตนใดปรารถนาขึ้นสวรรค์ โสหัง โน นะ อิโต คันตวา โยนิง ลัทธามนุสสิง วะทัญญู สีลสัมปันโน กาหามิ กุสลัง พหุง ข้าพเจ้าได้เกิดเป็นมนุษย์พ้นจากนรกแล้ว จะเป็นผู้รู้จักฟังดีๆ ในมีคำว่าวะทัญญู แปลว่าผู้รู้จักฟัง จริงๆ แล้วเบื้องหลังของเรานี่บางคนอาจจะมาจากนรก บางคนอาจจะมาจากสวรรค์ บางคนก็อาจจากมนุษย์สู่มนุษย์ โกลังโกละ จากตระกูลสู่ตระกูล บางคนสอนง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ นั้นแสดงว่าเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ได้ปฏิบัติธรรมมานานแล้ว ตายแล้วมาเกิดอีก บ่อยากไปสวรรค์ ย้านมันช้า